ลูกศิษย์ปู่ใครอยากหมดทุกข์อยากหมดปัญหา เรื่องหนี้สิน เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ปู่มีเคล็ดลับนะ มึงฟังปู่ให้ดี อาหารทุกมื้อที่พวกเองกิน มักจะมีแต่เนื้อสัตว์จริงไหม ถ้าเองกินเนื้อสัตว์เองลองทำปู่นะ ทำตามที่ปู่บอกนะ เองกินอาหารมื้อนั้นเสร็จลองแผ่เมตตาให้เขาระหว่างเรากินเสร็จแล้วลองแผ่เมตตาให้เขาดูโรคภัยไข้เจ็บที่มึงเป็นอยู่นี้จะได้ไม่มี เพราะการแผ่เมตตาให้สรรพสิ่งสัตว์ทั้งหลายที่เป็นอาหารของมนุษย์ มนุษย์แต่ละคนมองข้ามไปไง ถึงได้เป็นโรคร้ายกันเพราะกินพวกเนื้อสัตว์มากเกินไป แล้วก็พอกินแล้วก็ไม่ได้แผ่เมตตา นี่คือเคล็ดลับของปู่นะ มื้อหนึ่งเรากิน เราก็แผ่เมตตา ตอนเรากินเสร็จแล้วลองแผ่เมตตาให้เขาดู เนื้อสัตว์ที่อยู่บนโต๊ะที่เราทานเข้าไปนั่นแหละ ลองเราแผ่เมตตาดูนะแต่ละมื้อ ไม่ต้องกินคำหนึ่งแล้วแผ่คำหนึ่งไม่ใช่นะ พอกินเสร็จเราค่อยแผ่เมตตาให้เขา นั่นแหละเขาจะได้ไม่ทำร้ายเรา ลองทำดูนะ นี่เคล็ดลับของปู่ ปู่คิดมาตั้งนานแล้ว สัตว์แต่ละชนิดเขามาบอกปู่ บางคนกินแล้วไม่เคยแผ่เมตตาไม่เคยทำบุญทำกุศลเลย เขาถึงได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บไง เพราะเองกินเนื้อเขาฉันเนื้อเขาเข้าไป และเองไม่มีใจบริสุทธิ์ที่จะแผ่เมตตาให้เขา เองถึงได้เกิดโรคร้ายไงล่ะ ลองทำตามที่ปู่บอกนะ